ตาพองเอาแงบกบไปใส่ปู พี่น้อง อยากกินปูก็บ่ยากเด้ นั่นน่ะ แต่ละอันเล่าเด้นี่ เราเอาไปหาหลัง
ตัวนี้ออกเบิด
ถ้าเบิ่งเราสิได้ซ้ำใดพี่น้องเอ้ยยายกินผ้าส้มปูแต่พ้องไปหาใส่มานี่
ออกเบิดไม่กิน กินฮอดปลา
เราไปใส่มือเศร้านี่ยามบ่ายสามนี่
กินฮอดปลาวะ
อืม เพิ่นน่ะ มีหอดปากคอตะน่ะ ใส่ปูมักเพิ่นน่ะ
เนี่ยบักหลายไม่กินเบิดมันมีเงี้ยเจียออกเบิดนี่
หาหลัง
โอ้ย
แม่นเอาปลาดุกน้อยวันนี้ เราเอาเงียไก่ใส่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะอีปูตาพอง ไปหาใส่อยู่น้ำหน้านั่นล่ะหากินน้ำไห้น้ำหน้านั่นล่ะอีตาพอง <laughs> หาหลัง ได้หลายอยู่เตียวอยู่ได้หลายพุ่นน่ะ
อืมกระดูกอ่อนปนอย่างนี้เจีย
มันมันมันหรอสิ เป็นตะมันอยู่ตัวนี่ ตัวตำอ้ออยู่ตัวนี่ ได้หลายเตียวอยู่พี่น้องเอ้ยอีปูตาพอง
มีเพื่อน
ไปหาใส่ เอาเงียโค้งไก่แล้ว เออได้หลายตัวอยู่พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวเป็นตามันหรอกตัวนี้ จะได้ตำอ้อกินแรงตัวนี้พี่น้องพ่นน่ะ นี่ยายกินสิ ตำอีปูอ้อสู้กินพี่น้อง ที่ตาพ่องไปใส่หมู่บ้านนี่ล่ะ ไม่แต่สิเฮ็ดกินมื้อนี้เฮ็ดกินข้าวง่ายนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันเด้อ มันมันพี่น้อง มันคือหยังนี่ มึงไง แกะออกแล้วมีแต่ตัวมันมัน พวกน่ะ มันคักมันแน่ เบิ่งเนี่ย ปูมันแล้วพี่น้องเอ้ยพวกน่ะ มากินน้ำกันเด้อ มันคักมันแน่เอ้ยมึงเนี่ย ตำเปาะ เดี๋ยวยายกินสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เฮ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนมันอีปู แล้วกันพี่น้อง สิเอาน้ำหยอดจักหน่อย เอาน้ำหยอดลงไป น้ำพงเขาตายายเราบัดนี้ กองเอาพี่น้อง เอาขึ้นหม้ออุแล้วพี่น้อง ข้างอุแล้ว เฮาสิเฮ็ดลาบก็ได้สิเฮ็ดออมก็ได้ คันเฮาสิออมเฮาก็เอาหาซื้อ ผักซี่ลาวผักหอมใส่เอาเคียงเอาหยังใส่ก็เป็นออม คันเฮาสิเฮ็ดลาบเฮาก็ ใส่ข้าวคั่ว หัวหอมบักพริกผงข้าวคั่วหัวหอม ใส่เคียงก็เป็นลาบได้ เฮ็ดกินได้ทุกอย่างอีปูเนี่ย ส่วนมันเพิ่น เหลียงอุยหุยอยู่พี่น้อง กำลังสีฟดรัวรัว เบิ่งดูมัน ขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิปยายจีนตาพอง อยู่ส่องแต่งไทยผ้ามวลเด้อพี่น้อง ผู้ติดตามก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยสุขุสุคน หาอิหยังกะมันมันทำมาค่ะขืนทุกคนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวยายกินมีหยังกะสิเฮ็ดให้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆค่ะ